แล้วอันนั้นก็คะน้าเหมือนกันใช่ไหมคะ
คะน้าหมดเลยครับ
คะน้าหมดเลย
ครับ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไร
แบบนี้จะโตกว่าไหม
อยู่ดีกินด
ครับ
ใช่ไหมี
อันนี้มันต้องวันหนึ่งมันถ้ามันเสร็จแค่นี้ก็ลงแค่นี้ครับแล้วก็ค่อยมาลงอันนี้อีกทีครับ
อ๋อ แล้วก็มาสลับ
ครับ
ลง ไล่แผงมาใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าวันนี้ก็ถ้าอันนี้แผงนี้เสร็จก็คือแผงนี้พรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่
ครับ
แล้วก็ฉีดพ่น RD
ครับ
2551
ครับ
ทุกเย็น
เย็นเลยครับ
ทุกเย็นเลย
ทำไมต้องพ่นตอนเย็นด้วย
ทำไมต้องพ่นตอนเย็น
<chuckles> ไม่รู้ครับ
คุณนิด <laughs> คุณนิดบอกให้พ่นตอนเย็น ว่างตอนเย็นหรือว่า
จริงๆแล้วคุณนี่เขาให้พ่นตอนเช้าครับแบบมาเช้าๆอากาศเย็นๆพ่นตอนเช้าเลยครับ
สะดวกตอนเย็น แต่ผมไม่ได้มาเช้า
ครับ <chuckles>
เราไม่ได้มาเช้า คนพ่นมาสายใช่ไหม
ครับ
จริงๆเช้าๆอากาศดีก็ให้พ่นตอนเช้า
มา 8 โมงครับ
8 โมงจริงๆเขาให้ต้องให้ พ่นกี่โมงคุณนิด6 โมง
ถ้ามาแดดจะไม่ค่อยออกก็มาพ่นเลยครับ
อ๋อถ้าแดดออกจะไม่พ่น
ครับ
อ๋อ
ในฐานะที่เป็นเด็กรุ่นใหม่นี่ เคยปลูกผักแบบนี้ไหม
เพิ่งเคยครั้งแรกครับ
เพิ่งเคยครั้งแรก
ครั้งแรก
ครับ
อ๋อ
รู้สึกเป็นไงบ้าง ตื่นเต้นเลยไหม
ดีครับ
ดีครับ
ได้ความรู้เพิ่ม
ครับ
เพื่อไปอะไร เป็นความรู้ในอนาคตเนาะ
ครับ
เพื่อ เราจะไป ทำ farm ใหญ่ๆกว่านี้
ครับ
แล้วมันแตกต่างอะไรกับดินนะ เคยปลูกผักใช้ดินไหม
มันแตกต่างยังไง
เคยครับ
เคยไหม
มันไม่ค่อยโตครับ <chuckles>
แบบ
แบบนี้โตไวกว่าครับ
ในดินไม่ค่อยโต
ครับ
แต่แบบนี้โตไวกว่า
ครับ
โตไวกว่าแล้วก็ อะไร สะอาดกว่าไง
ครับ
ดูแลง่ายกว่า
ครับ
อ๋อ
แล้ว ทำมากี่วันแล้วเนี่ย
ดูแลมา
จะเดือนแล้วมั้งครับ
จะเดือนแล้ว
เป็นเดือนแล้ว
ครับ
แล้วอายุผักที่เห็นอยู่เนี่ย อายุเท่าไหร่เนี่ย
กี่
3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์
3 อาทิตย์
ครับ
21 วัน21 วัน
ครับ
คาดว่าตัดได้เมื่อไหร่
ค่ะ
ประมาณอีก2 อาทิตย์แล้วมั้งครับ
อีก2 อาทิตย์อีก14 วันใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นเด็กที่ไหนเนี่ย
14
ที่
บ้านอยู่ไหนแนะนำที่บ้านหน่อย
เป็นคนนายางครับ
บ้านอยู่นายาง
เรียน เรียนอยู่
จบแล้วครับจบกศนครับ
เรียนกศน
จบกศน
ครับ
เด็กอุตรดิตถ์เนาะ
ครับ
อำเภอพิชัยเนาะขึ้นกับอำเภอพิชัย
อำเภอพิชัยครับ
แล้วมีวี่แววจะคิด ทำของตัวเองไหมเนี่ยเห็นแล้ว
<laughs> ไม่รู้ครับ <laughs>
ไม่รู้
อ๋อแสดงว่าแผงนู้นทำก่อนเขาเลยเนาะเพราะมันจะสวยกว่าใช่ไหมหรือว่าไล่มานี้
นู่นครับอันนี้มานี่ครับ
ไล่มาแผงนี้เหรอ
มา นี่แล้วก็
อ๋อมานี่ก่อนแล้วก็มานี่
ไปดูดมานู่นครับ ครับ
อ๋อ
หลักการผสมปุ๋ยรู้ไหม
มีหลักการผสมปุ๋ยไหมครับ หันหน้า
ปุ๋ย สูตรปุ๋ยที่ใส่ในน้ำอ่ะ
ปุ๋ยที่ใส่ในน้ำ
ใส่ตาม เขาที่กำหนดครับ
ฮะ
น้ำเต็มถังแล้วก็ปุ๋ย ใส่ให้ถึง 1,800 ถึง 2,100 ครับ
ไอ ค่า EC ใช่ไหม
ครับ
เป็นสูตรอะไรบ้างอะ
มันเป็นปุ๋ย อะไรครับไม่รู้ครับ
AB อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
1,800
ตอนนี้ใส่ถึง 2,100 2,300 2,500 ครับ
อืม
ผักที่เริ่มโตแล้วนะครับ
อืม
ถ้าผักยังไม่โตก็ใส่แค่ 2,100 ครับ
2,100
ครับ
แล้ว อะไรเขาเรียกอะไรสูงสุดเท่าไหร่อ่ะ
สูงสุดแค่ 2,500
อืม
ครับ
ถ้าใส่เยอะกว่านั้นไม่ได้
ครับ
อืม ใบจะไหม้เนาะ
ครับ
ครับ ก็ แนะนำ เด็กรุ่นใหม่ ลองปลูกอะไรปลูกผัก Hydroponics ดูเนาะ
ครับ
แล้วก็
ไม่ยาก
แวะเวียนมาหาได้เนาะ
ครับ
ที่ เขตพิชัยเนี่ยคำบอน
ครับ
เออ แวะเวียนมาดูงานได้ โอเคเดี๋ยวก็ขอบคุณมากนะ
ครับ
ที่พาชม
ครับ
พา มาดูผัก Hydroponics ของ ไร่ชยาทิพย์นะ
นายกจุ้ย
อืม
กับ
อืม
คุณนิด
ครูนิด
ครับ
อืม โอเคขอบคุณมากครับครับ
นะครับ
ครับครับ
ไร่ชยาทิพย์ชำบอนค่ะ
ไล่ชยาทิพย์ที่ ทำกิจกรรมอะไรมั่ง
ที่ไร่ชยาทิพย์นี่ก็มี ทำผัก Hydroponics นี่แหละค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีพวกไม้ป่าด้านหน้า
ครับ
ไม้ป่าที่เพาะเป็นถุงเล็กๆเล็กๆนะคะ
ครับ
สำหรับส่งป่าไม้บ้าง แล้วก็ผู้ที่สนใจปลูก เอาไปปลูกตามใน เลือกสวนไร่นาค่ะ
ครับ
และส่วนด้านนี้ที่เราเลือก Hydroponics เพราะว่าเราคิดว่ามันเป็น Organic แต่ว่า ก็จะพบปัญหาเหมือนกันค่ะเรื่องรากเน่าโคนเน่า
ครับ
เรื่องศัตรูพืช พอเราเลี้ยงเราดูแลตรงนี้มา1ปีค่ะ
ครับ
ก็รู้ปัญหา
ครับ
มันจะ ผัก Hydroponics พวกนี้จะชอบอากาศหนาว
ครับ
ช่วงหน้าหนาวนี่ดูพืชผักจะดีขึ้น แต่เรื่องของโรค จะหลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
แต่เราก็ได้ใช้ RD2551 เนี่ยค่ะเข้าไปช่วย
อืม ครับ ครับ ครับ
ทั้งพ่นด้วย แล้วก็ทั้งเข้าหยดเข้าไปในถัง
ครับ
น้ำด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ท่านดร.ก็มาแนะนำให้ควรจะพ่นทุกวัน
ครับ
ค่ะ ก็ตรงนี้เราก็สังเกตว่าตั้งแต่ที่ใช้มาเนี่ยค่ะ ใช้มาเนี่ยได้ หลายเดือนอยู่ค่ะ ผักก็ดูจะสดชื่นขึ้น
ครับ
แล้วไอ้เรื่องโรคเชื้อราหรือรากเน่าโคนเน่าก็จะน้อยลงค่ะ ก็ดังที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็จะดูสดชื่น
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ผลดีแล้วผักก็ดูจะไม่มีรสขม ก็สังเกตดูว่าเราชิมผักดู เนี่ยตัวนี้น่าจะช่วยได้อยู่ค่ะในเรื่องของรสชาติของผัก
ครับ
ค่ะ
แล้วคราวที่แล้วได้เก็บเกี่ยวไปเป็นไงไหมครับลูกค้าพอใจไหมครับ
ค่ะ ก็ลูกค้าพอใจค่ะว่ารสชาติผักดีขึ้น แล้ว ที่ มันเหมือนกับว่าพอหลีกเลี่ยงพวกตัวแมลงพวกพืชไอ้พวกเชื้อราได้
ครับ
ผักก็ทันลูกค้าค่ะ
อ๋อ
ค่ะด้านนู้นก็จะมีปลูกข้าวหอมมะลิเพิ่งเก็บเกี่ยวไปได้3วันเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อันนั้นก็ฉีดทุก7วันเหมือนกัน
อ๋อครับ
พ่นพร้อมกันเลย
ครับ
ทั้งทุเรียนด้านในนู้นด้วย
ครับ
ก็วนมาทุกวันเสาร์ก็จะมาพ่น แปลงผัก
ครับ
Hydroponics นี้ก็จะมีขึ้นช่ายมีผักสลัด แล้วก็พ่นข้าว
ครับ
จนเกี่ยวเลยค่ะ
อ๋อ
อันนั้นไม่ได้ใช้ยาพวกสารเคมีเข้ามาเลย
อืม
แล้วก็เข้าไปฉีดในสวนทุเรียนค่ะ
แล้วผลผลิตข้าวเป็นไงบ้างครับ
ข้าวก็ได้ดีค่ะ ค่ะ
อืม
ได้ผลดี
ได้ผลดีเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ เช่นกันค่ะ
ครับ เม็ดสวยไหมครับ
เม็ดสวยดีค่ะ
อืม เม็ดสวยแล้วก็ เวลาหุงคงจะหอมนะ
จ้ะข้าวหอมมะลิเพราะว่า
อืม
ปกติที่เคยทำนาที่แปลงอื่นๆน่ะเราจะต้องใช้พวกสารเคมีพวกยากำจัดหญ้าบ้างอะไรบ้างไม่งั้นพวกแมลงบ้าง ไม่งั้นมันเอาไม่ไหวเพราะว่าแปลงใหญ่ๆเขาใช้กันหมดแล้วเราจะไม่ใช้ไม่ได้ก็เลยต้องใช้ที่อื่นน่ะค่ะ
ครับ
อันนั้นก็ขายไปแต่อันนี้เราเอาไว้กินเอง ก็เลยใช้ตัวนี้บำรุงเนี่ย
อ๋อ ครับ
RD2551 เนี่ยค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าจะได้ผลแล้วก็เราสบายใจค่ะ
ครับ
ว่า กินเข้าไปแล้วตัวนี้มันปลอดภัย 100% ค่ะ
อืม คุณนี้ที่เป็น
ก็มั่นใจค่ะ
เป็นคุณครูมาก่อนเนาะ
จ้ะ
สอนวิชาอะไรไม่รู้
ก็สอน จบมาในหมวดของวิชาสังคมนะคะแต่สามารถสอนได้ทุกวิชาเลยค่ะ <chuckles> ครูประถมเราค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ <chuckles>
<chuckles>
ถึงว่า มาปลูกผักได้ <chuckles>
ได้ค่ะ <chuckles>
มีความทักษะเฉพาะตัว
ค่ะ จ้ะ ค่ะมีความสุขอยู่นอกห้องเรียนแล้วค่ะตอนเนี้ยค่ะ
อ๋อ <chuckles> นอกห้องเรียนก็คือ
<chuckles> นอกห้องเรียนแล้วค่ะ
แต่ก็ค่อนข้างยากหน่อยเนาะ
ค่ะ จ้ะก็ยากหน่อย
วงการเกษตรมันก็
ค่ะก็เช้าๆเนี่ยเราก็จะถ้าเห็นผักมันสดชื่นแบบเนี้ยเราก็จะ
อ่า อ่า
สบายใจค่ะ แล้วเช้ามาก็อยู่ในห้องเรียนธรรมชาติค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
เริ่มผูกพันกับผักแล้วเนาะ
จ้ะเริ่มผูกพันกับเขียวๆแล้วค่ะ
อืมอ่า
ค่ะ ก็พอดีต้องมีตัวช่วย
พืชต่อไปเดี๋ยวสวนทุเรียนก็ได้ผล
จ้ะ
ปีหน้าคิดว่าจะทำนา
ก็ต้องทำอีกค่ะเดี๋ยว
ทำอีกครั้งหนึ่งเนาะ
จ้ะเพราะ
อืม
พอเก็บฟางแล้วเขามีคนมาจองฟางแล้วก็บอกว่า
อืม
ฟางข้าวหอมมะลิหอม
อ๋อ
ก็มีคนมาจองเขาจะจองไปให้สัตว์เขาพวกวัวควาย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วพอเก็บเกี่ยวเสร็จก็ว่าจะไถนะคะว่าจะปลูกพวกแตงกวา
ครับ ครับ
อะไรที่ไม่ค่อยได้ใช้น้ำมากอะฟักทอง
ครับ
ก็จะลงปลูกหรือข้าวโพดหวานซึ่งเราก็จะได้ อยากทานอะไรก็ลงไปเก็บเอง
อืม
นั่นน่ะค่ะคือมีโครงการต่อจากอันนี้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็การเกษตรก็ ทำไปตามวิชาการแหละ
ใช่ค่ะ
แต่ใช้ RD251 เป็นหลักไว้
ใช่ค่ะ
จะทำให้ ต้นไม่เป็นโรคไม่เป็นแมลงนี่ก็ถือว่า มีโอกาสได้ผลผลิตแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะลงแตงกวาน่าจะได้ดีใช่ไหมคะแตงกวาแล้วก็ฟักทอง
อ๋อ ครับ ครับได้ครับ
ค่ะเนี่ยต่อจากข้าวเลยค่ะ
ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวานก็ว่าจะลงน่าจะได้ผลดีก็จะทดลองเลยค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะถ้าได้ผลดีในด้านพวกผักแตงบวบอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
ก็จะบอกต่อกันไปอีกค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่างน้อยก็เก็บมาไว้เนี่ย อยู่สายหลักเลยนะครับ
ค่ะ
อยู่ข้างสายเอเชียเลยนะครับ
นั่นคนเฝ้าสวนนั่งจ้องง้องอยู่แล้ว <chuckles>
อย่างน้อยเอามาวาง ข้างทางที่สะดวกในการ เดินทางพบเห็นนี่ก็ หาซื้อกันไปทานที่บ้านได้
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
นะ โอเค
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ขอขอบคุณ
ที่เท่าไหร่ที่ปลูกผมจำไม่
16 กุมภา 2561
วันนี้วันที่13 อีก3
13
วัน
อีก 3 วัน
3 ปี
61ใช่ไหม
3 ปี
61ก็จะครบ4 ปี
ที่จะครบ4 ปีเนี่ยอีก2 วัน
ไม่3 ปี
ฮะ
4
เพราะว่าไป มาบันทึกอะ3 ปีกว่า
16
วันปลูกอ่ะที่ผมว่าปลูกอ่ะ
16 กุมภา
16 กุมภา 61
61คลิปเรามันฟ้องอยู่
<laughs> เออ
โอเค
อ่ะคลิปเรามีอยู่อ่ะคลิปเก่าอ่ะ
เอา
เอาเลยนะ
เอาเส้นรอบวงหน่อยดิ
สถานที่นี้คือสถานที่จังหวัดแพร่นะครับ
เส้นรอบวง50 เซนเองอ่ะพี่
ครับ
50 เซนก็เริ่มมีลูกได้แล้ว
ครับ
50 เซน4
สามารถไว้ลูกได้20
ปี
ลูก
ครับมันก็เกือบ4 ปีละ3 ปีกว่า
ใช่
เกือบ4 ปี
จะ 4 ปีแล้ว
พอ
ใช่
เนี่ยก็ครบอีก 3 วันก็ครบ4
ก็
ปีแล้วพี่
ครับผม
มาหาพี่
เออ
มาหารองสุพัฒน์นั่นคือ
วันที่16 กุมภา
ไอเดี๋ยว ครั้งแรกก็มา3 ปีกว่าเกือบ4 ปี
ครับ
ครั้งที่สอง ปีที่แล้ว ปีนู้น
ปีละครั้ง
ล่าสุดอะ 5 เดือนที่แล้วใช่ไหม
ครับ
ล่าสุด
ใช่
ครับ
5 เดือนที่แล้ว
ครับ
ก็มาไม่กี่ครั้งเอง
ครับ
แต่
แต่
ก็ได้
ประมาณ
แป๊บเดียวว่า4
ผลแล้วเนี่ย
ปี
คือ เนี่ย มันได้ผลแต่ว่า ลูกมันทำไมไม่เขียวใสสวย เหมือนกับว่ามันจะ อะไรแร่ธาตุมันจะ
ขาดใช่ไหม
ขาดไนโตรเจนนิดนึง
อืม
อืม
นะ
ครับ
ใช่
ขาดไนโตรเจนนิดนึงพี่ไม่
อันนี้
ก็
ได้ใส่ปุ๋ยทางดินอะไรบ้าง
ยังไม่ได้ใส่
บ้างช่วง
อ๋อไม่ได้พี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดิน
ที่ทำแบบ ไอ้นี่เลยธรรมชาติเลยนะ
ธรรมชาติ
พี่
ครับ
เอา
ก็
แล้วก็
บ้างนะ
ไม่
RD 251ที่พี่ฉีดบ่อยไหม
ก็ บางทีก็20 วัน
นั่นแหละมันห่างไปนิดนึง
นั่นแหละมันห่างไปนิด
ต้องถี่กว่านี้ใช่ไหม
อีกวันนี้
โอ้ทีเลย 7 วันเลย
7 วันเลยครับถ้า7 วันนี้แน่นอน
บางคน 5 วันน่ะ
ผมบอกให้เลย 5 วันด้วย
นะ
พี่ธนงศักดิ์อะ5 วันสวยเลย
สวยปิ้งเลยแล้วดอกมันจะสวย
ก็
พี่พยายามฉีดดอกนะเนี่ยมันจะได้เขียว
ครับครับ
ใต้ตรงพุ่มใต้ตรงพุ่มก็
สวยเนี่ย มันจะได้โตเร็วๆ
เนี่ย
มันมาดีแล้ว
ให้
แม่
เนี่ย
เอาตีว่าประมาณไม่เกินอย่าให้เกิน1 อาทิตย์ช่วงนี้นะพยายามฉีด RD
นั่นแหละฉีดเลยเนี่ย
แน่นอน ถ้าจิต
ผมผสมกับยาพวกสมมุติว่าผมกลัวเพี้ยไฟเหมือนกันตอนเนี้ย
ได้
ไม่เป็นไรไหม
พี่ผสมได้พวกเพี้ยไฟอะไรพวกนี้พี่ผสมไม่ว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเขาไม่ว่า อันนั้นเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่ามันเพี้ยไฟพวกเพี้ยอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องมีมันอยู่แล้ว4 ปีเนี่ยทุเรียนมันเราไม่ได้ทำอะไรแบบธรรมชาติเลยอ่ะ
ครับ
ธรรมชาติเลย พี่ปล่อยธรรมชาติเลยไม่แต่งเติมไม่ได้อะไรเลยปุ๋ยก็ไม่ใส่ก็ได้มาเนี่ยก็ได้ดอกขนาดนี้
ก็ ครับ
ก็โอเคเนาะพี่เนาะ
ครับ
ก็แบบเล่น
แต่ปีหน้าเนี่ยก็จะได้เตรียมตัวให้เขาเตรียมใบไว้ให้แล้วก็ถึงเวลาปุ๊บก็อาจจะถ้ามีความจำเป็นใช้สารเปิดตาดอกก็จะทำเพราะว่าเขาจะได้ออกพร้อมกันเป็นชุด
ๆครับ ครับ อืม
เพราะว่าอย่างปีนี้จะสังเกตว่ามันมีตั้งหลายรุ่นก็ธรรมชาติแล้วนะไอ้ต้นนั้นก็ยัง
ไม่พี่อย่างนี้
เล็กๆอยู่
ไม่น่าเป็นห่วงอย่างเงี้ยมันก็เดี๋ยวมันก็บริหารมันก็ได้กินบ้างแล้วครับพี่ถึงจะไม่ดกก็ พอได้กินอ่ะพอได้กินพอแจกพี่แจกน้องอ่ะอย่างเงี้ย
ครับ ก็ดีใจที่เขาติดดอก <laughs> คือติดลูกไม่ติดลูกก็ยัง
เป็น อะไรก็เหมือนกับว่า เห็นความสำเร็จ
อีกระดับหนึ่งอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ
เห็นความสำเร็จแล้ว
ครับ
ทุเรียนที่แพร่เนี่ยจริงๆแล้ว มีคนหลายคนว่าปลูกได้ไหม
ครับก็มีคนสมัครถามก็
ใช่ไหม
ใช่
เคสนี้
เออ
เคสทุเรียนที่แพร่เริ่มออกดอกแล้ว
ครับ
ให้เห็นหลังจากที่รองสุพัฒน์เนี่ย
มา3 ปีกว่าครับ
เริ่มปลูกเนี่ยคนก็มองก็ตาม
ครับ
ครับ
รู้สึกจะมีคนสนใจตาม 870,000มั้ง
เยอะ ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าทางเหนือเนี่ยบางที
เขาปลูกก็ตายไปก่อน
จังหวัด เขาปลูกไม่ค่อยสำเร็จแล้วก็เขาก็อยากจะ
พี่อยู่ในนี้ก็ได้
ลงทุนกัน
ครับ
พอ
ก็
พอมีรองสุพัฒน์มาปลูกเนี่ยคนก็ตามเยอะ
ครับ
เออ
ทีนี้ตามปุ๊บเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่าเขาก็สงสัย
ขอบ ครับ
ทีนี้ ก็เลยตัดสินใจว่ามาขอถ่ายติดตามนิดนึงว่า
ครับ
บาง
เป็นยังไงบ้างก็ไม่เห็นแล้วเนี่ย
คน
เห็นลูก
ก็
เห็นดอกนะเห็นดอก
เห็นดอกที่จะ
ธรรมชาติ
ครับ
เกิดลูก
เออ
เกิดผลอย่าง มั่นใจแล้วว่า อาจจะทำเป็นการค้าได้เหมือนกับทางตะวันออก
น่า ครับทางใต้ครับ
ทางใต้ แต่ทีนี้ อ่อนการฉีด RD ไปนิดนึง
แล้วก็บริหารจัดการต้องปีหน้าเอาให้เนียบนะพี่นะแต่
ครับ ปี หน้าจะเตรียมครับให้เป็นเหมือนกับโปรแกรมไว้เลยครับว่า
อ่า เป็นโปรแกรมเนาะ
เดือนนี้เราจะใส่อะไรเดือนนี้จะใส่อะไรผมคิดว่าแล้วก็
อย่างนั้นได้
ผมก็จะพยายามจะไม่ทิ้ง
อันนี้
ผมผสมได้ใช่ไหมอาจารย์ผสมกับ
ได้พวกยา
ตัว ยาสมมุติว่าเพี้ยหรือว่า
เพี้ยไฟหนอนอะไรพวกนี้ผสมได้
เชื้อราอย่างเงี้ยผสมได้เนาะ
ใช่เพราะว่า
ตัวนี้ผสมได้
ช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่จะได้เงินแล้วนะ
อืม
ถ้าพี่ทิ้งหรือว่าไม่ อะไรเขาเรียกว่าไม่ทำตามอะไรสูตร
ครับ
ของทุเรียนจริงๆอ่ะ
ใช่
ครับ
ทุเรียนไม่ได้ปล่อยเหมือนพวกมะม่วงลำไย
เออ
ครับ
นะครับถ้า
เราจะไม่ได้เงิน
ใช่เราก็ พี่ก็โทรปรึกษาผมเรื่อยๆสิไม่ต้องกลัวนะ
ครับ
เนี่ย 20 ลูกก็เป็นเงินเท่าไหร่เลยเนี่ย
ครับ เออ
ครับ
ใช่ไหม
ก็
ถ้าลูกละ400 500ใช่ไหม ก็เป็นเงินเป็นหมื่นเหมือนกันนะ
ตอนนี้เราก็
อืม
หมายความว่าพี่พัฒน์เขาคิดว่า
อืม
เอาปีนี้ให้สอนมีลูกก่อน
ครับ
อืม
ปีหน้าเอาเต็มที่
ครับปีหน้าจะเต็มที่เพราะว่าปีนี้ยอมรับว่าประสบการณ์ไม่มี
เออ
อ่า
แล้วยังไม่เคยเห็นดอกเขาเลย
อ๋อยังไม่เคยเห็นดอกทุเรียนเลย
ครั้งแรก ยังเคยไม่สำหรับต้น
ไอ้ครั้งแรกเลย
นี่ดอก
ใช่
นี่เป็นช่อแรกอ่ะเนี่ยจำได้ว่าผมถ่ายว่าช่อแรก
เออ อ่า อ่ะ
มันจะ จำได้เป็นช่อแรกเลยผมมาเห็นที่แรกผมก็คิดว่าเป็นยอดผมจะเด็ดทิ้งอ้าวเฮ้ยอันนี้มันดอกทุเรียนเนี่ย
เออ
คือ
อ๋อ ทั้งที่ไม่เคยเห็นดอกทุเรียนเลย
ไม่เคย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเห็นดอกบานแล้วมันจะสวยหอมนะ
อืม อืม
อืม
นี่อ่ะ
ครับ
มันเป็นแบบนี้
อันนั้นต้องตัดใช่ไหม
ฉีดอาดีทุก5 วันไหวไหมมีคนไหม
มี
ดอกเนี่ยมีฉีดเลย
เกสรตัวผู้ตัวเมียมันจะได้แข็งแรงพี่แล้วพี่ก็จะได้
เออ จะได้ทัน ใน
ครับ
กิน
การบำรุงไง
ปีนี้เบื่อใครไปใครมาเนี่ยพี่ได้กินแล้ว
เออ
ก็เรา แม้เราต้องตามผลงานหน่อยว่าผมปลูกไว้ตั้งแต่ปี61วันที่เท่าไหร่ 16 กุมภา 61อันนี้วันที่13
16 กุมภา ครับ อีก3 วันครับ
อีก 3 วันครบ4
อืม
ปีนะท่าน
ครับก็
เรามาปลูกมาขุดกักกักแถวนี้ <laughs> ตอนนั้นที่มันมีต้นยางด้วยไง
เข้าใจ
ครับ
ก็ 4 ปีก็ถือได้ว่า20
นั่นแหละ
ลูกก็น่าจะทำให้ได้ละ
จริงๆท่านปล่อยไว้ไง
อืม
ท่านไม่ทำธรรมดาคนอื่นก็ทำแล้ว
คือต้องยอมรับไม่มีความรู้
เออแล้วของเจ๊เผือก เกือบ4 ปีเหมือนกันเนาะที่ออกครั้งนั้นนะ
4 ปี 4ปี
<laughs> อืม
4 ปี
ครับก็เนี่ยก็
ของเจ๊เผือกเท่าไหร่นะ กี่ลูกนะเอาไว้ตอนแรกอะจำได้ปะ
ประมาณ30
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ 25 30 เลยครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่25 30เลย
โอ้โห
ถ้าเอาไว้มาถ้าไว้น้อยอ่ะ
อืม
ถ้าไว้น้อยลูกมันจะโตพี่
ครับ
มันจะเป็นเข้
เปลือกเปลือกมันจะหนา
เปลือกจะหนาเพราะฮอร์โมนมันเยอะ
อือฮึ
ถ้าเกิดเราไว้เยอะๆมันก็แย่งอาหารกัน
ครับ
มาลูกมันก็จะได้เสมอ
อืม
บอกเสริมพี่สุพัฒน์ไว้นิดนึงว่า
ครับ
การไว้กิ่งอ่ะ
ครับ
พี่สุพัฒน์จะเอาไว้กิ่งกี่กิ่งเอาในใจเอา
อย่างนี้ไว้
ทั้งต้นเลยใช่ไหมครับ
เอา
ก็ผม
อยู่ในใจที่แบบยังไม่รู้
1 2
คือ
อะไรเนี่ย
ผมก็คิดว่า
5 6
อืม
บวกลบทั้งสักเอาสัก20 กิ่งอย่างทั้งหมดทั้ง
30พี่สุพัฒน์
30นะ
โตได้30ครับ 30
30ใช่ไหมครับ
30จะได้สูตรมัน
กิ่งก็2 ลูกอ่ะกิ่งอย่างเงี้ยได้2 ลูกพี่
อืม อืม
ครับ
2 ลูก30กิ่งเท่าไหร่
60ครับ
60ลูก4 โลโลเท่าไหร่ <laughs> เครียดไป
เออ นั่นแหละ
ครับ
เลย
ประมาณนั้นประมาณนั้น พี่สุพัฒน์จะได้มีหลักแนว
ก็ ครับครับ
แนว
บวกลบ30เป็นตัวพื้นต่ำ
ใช่
ใช่
นิดหน่อย
มัน
แนวการไว้กิ่ง
แนวการไว้กิ่ง
ครับ
อืม
อย่างนี้อ่ะพี่เดี๋ยวมันจะโตเข้าไปเรื่อยถ้าพี่ฉีดตรงพุ่มเราต้องการแขนตัวเนี้ยให้โต
อืม อืม อืม
ครับ
เพื่อรองรับลูก
ครับ
อืม
เพราะทุเรียนออกลูกตามแขนไม่ได้ออกตามปลายเหมือนพวกมะม่วงลำไย
อืม
ครับนี่ก็ยังไม่ได้แต่งสักอย่างชอบก็ไม่แต่งเพราะปล่อยธรรมชาติก็
เอาละโป่งละอย่างเงี้ย
มันโป่งพี่แต่ว่ามันดีหนึ่งไม่มีรากเน่าโคนเน่า
อืม
ครับ
พี่ก็โอเคแล้วอันนี้ความสมบูรณ์มัน
อืม
ได้ไหมได้แต่ว่าต้นมันก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าพี่ฉีดทุก7 วันผมรับรองเลยว่า
เออ
มันจะดีกว่านี้แล้วปีหน้าพี่จะได้
ไนโตรเจนยังไม่พอ
ไม่
อ๋อยังขาดไปหน่อยใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ก็คือต้องฉีดบ่อยๆอ่ะ
ครับ
คือตัวนี้มันก็ส่งเสริมให้ไนโตรเจนในอากาศเอาไปใช้ได้ด้วยไง
ครับ
อือฮึ
ดอกเขาก็จะได้ใหญ่เร็วเท่ากันแล้วก็
สำคัญนะพี่
ลูกจะใหญ่
ครับ
แล้วพี่ฉีดใต้ทรงพุ่มเนี่ย ดอกมัน
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี